ผมได้บอกไว้ว่าผมมีจะแชร์ mod ที่ดีกว่า mod Week One เริ่มด้วยผมเริ่มติดตาม modder คนนี้นะ จาก mod Day One นี่มันนิวเคลียร์นี่หว่า โดยเฉพาะตอนที่ผมเล่น mod Day One กับโปรเจกต์รัสเซีย เป็นอะไรที่ผมคิดว่า Build 42 ก็ยังสู้ไม่ได้นะ ตรงนั้นคือแบบ peak สุดๆแล้วอะจริงๆแล้วผมกำลังรอให้ Build 42 มันเสร็จ เพราะว่าเขาแก้แล้วเขาแก้ระบบตกปลาแล้วให้มันดีขึ้นให้มันสนุกขึ้น แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าไอ้ที่ผมบ่นเรื่องแกะที่ผมเลี้ยงอะมันไม่โตหรืออะไรมันไม่ให้นมอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นเพราะว่า patch ใหม่มาเรื่อยๆอะมันต้องอัปเดต map เรื่อยๆ มันก็เลยทำให้ตอนที่ผมเล่นมันพัง เพราะงั้นก็เลยผมคิดว่าจะรอให้ Build 42 มันออกมาเลย แล้วผมจะได้ต่อของผมก็คือจัดการซอมบี้ทุกตัว ว่าดูซิว่าในเกมมันมีซอมบี้กี่ตัว ตามที่ผมเคยพูดไว้ก็คือ ผมบอกว่ามี mod Week One ที่ดีกว่าแล้ว เป็น Year One ก็ได้
<laughs> โอเค เฮ้ย โอเค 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 ตอนแรกคิดว่าไม่ดี แต่ก็ยังดีไม่เท่าไอเนี่ย ยังดีไม่เท่าไอ้ที่ผมจะบอกคุณ เยี่ยมเลยทุกคน
นั่นแหละ ผมเคยเล่าเรื่อง Indie Stone ให้คุณฟังแล้วว่าเขายากลำบากขนาดไหนกว่าจะเกิดเป็น Project Zomboid ขึ้นมา แล้วเขาก็พูดเรื่องก่อนที่เขาจะทำ Project Zomboid นั้นเขาก็ได้ทำอะไรหลายอย่าง โดยเฉพาะ Mod Civilization ซึ่งไอ้ Mod Civilization นั้นทำออกมาแล้วทางเกม Civilization อ่ะก็ออก patch ออกมาเลยทำให้ mod ของเขาไม่มีประโยชน์ต่อไป แต่ว่า Mod The Sims ที่เขาบอกว่าเป็นละครน้ำเน่าเนี่ย มันเป็น mod ที่สุดยอดมากเลย ผมไม่เคยเล่น The Sims 3 แต่ว่าได้อ่านคอมเมนต์ชม mod เนี้ยนะ ประมาณว่าเป็นผลงานของอัจฉริยะเลยอะอย่างเช่นดูเนี้ยนะ Indie Stone Mod นะเขาบอกว่ามันยอดเยี่ยมจริง ๆ OMG ฉันลบ Awesome Mod ออกไปเลย มันทำให้เมืองของคุณอะมีความรู้สึกเหมือนมีชีวิต แล้วแบบ โอ้โห ดูคำชมก็คือ ถ้าเกิดว่า Project Zomboid มีตัวละครมีเมืองออกมา เรามั่นใจได้เลยว่ามีโอกาสที่ Project Zomboid อ่ะจะเป็น Game of the Year ได้ไหม ถึงแม้ว่ามันจะ 10 11 12 ปีแล้ว เท่ากับคอมผมเลย ก็นั่นแหละ โอเค ก็มาดู mod นะ mod เนี้ยแม้ว่า Indie Stone อ่ะจะมาทำ Project Zomboid แล้วก็ไม่ได้ทำ mod ต่อแล้ว แต่มีคนทำต่อ ซึ่งก็ได้รับคำชมว่าเป็นอัจฉริยะเหมือนกัน แล้วคนทำต่อเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นดีไซน์แรกอ่ะมันบุกเบิกโดย Indie Stone และผมจะขอบคุณการบุกเบิกของพวกเขาจะ always เลยจะเสมอเลยว่ามันเป็นเพราะพวกเขาถึงเกิดเป็น mod นี้ได้นะ Story Progression ถ้าเกิดคุณเล่น Sim 3 คุณควรลองเลย ได้รับคำชมเยอะมากๆเลยอ่ะ มันไม่ได้ชมธรรมดา มันชมขนาดเป็นอัจฉริยะ ผมอยากจะลองมาก แต่ว่าผมไม่เคยได้เล่นซิม 2 และซิม 3 เพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่ผมเด็กๆอ่ะ คอมบ้านพ่อของผมลุงของผมนั่นนะมันเป็นคอมมือสองที่ซื้อต่อมา ก็เล่นได้แค่ซิม 1 แต่ว่าซิม 1เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกับ Project Zomboid อย่างเรียกว่าไงอะลึกซึ้งอะยูทูบเบอร์ที่ทำ Project Zomboid อะแฟนๆของเขาก็เรียกร้องให้เขาทำเล่น The Sim ในวิดีโอเนี้ยผมอยากจะขอบคุณ 3,000 ซับ ขอบคุณทุกคนจริงๆ คือตอนนี้ผมกลับไปทำพาร์ทไทม์แล้วไม่ค่อยมีเวลาแล้วนะ แล้วผมสอนผู้ใหญ่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องเด็ก Generation TikTok Generation Alpha อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สอนนะ สนุกดีอะแต่ว่าคริสต์มาสเนี้ยภรรยาผมจะคลอดลูกชายของผมแล้ว แล้วผมก็ตั้งใจว่าจะสอนลูกชายเอง แล้วก็จะกลับไปสอนหนังสือเพื่อจะลับคมดาบของผมนะ แล้วผมก็มีค้นพบวิธีการต่อสู้กับ TikTok Generation แล้วจะแก้ยังไง ถ้าคุณเป็นพ่อแม่ก็คือลองติดตาม channel หลักของผมดู youtube.com/navanich ผมก็จะแชร์วิธีที่ผมใช้สอนนะ สอนลูกชายของผมทุกอย่างเลย แต่ว่าถ้าคุณไม่อยากจะรอจริงๆ อยากได้คำตอบจริงๆ คำตอบก็คือ Reggio Emilia ถ้าเกิดคุณสนใจอยากหาสิ่งดีที่สุดให้ลูกของคุณก็ลองไปศึกษาค้นหาหาหนังสืออ่านเรื่องการสอนแบบ Reggio Emilia ดู ถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจศึกษาแล้วก็รอผมใน channel หลัก คุณจะเห็นเลยว่าผมสอนลูกชายของผมยังไง แล้วก็ผลลัพธ์เป็นยังไง โอเคทำไม The Sims 1 ถึงเป็นเนื้อเรื่องจากเกมที่ดีที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างมาเลย The Last of Us สู้ไม่ได้ โทษที เกมไหนเนื้อเรื่องดีอีก Fallout ไม่ได้ เอาเกมโปรดของผมเลย Disco Elysium ไม่ได้ ไม่มีอะไรเทียบได้กับเนื้อเรื่อง The Sims 1 คนพัฒนาเกมเขาเจออะไรมากมายเลยกว่าจะออกเกมนี้มาได้นะลำบากเจอความยากลำบากไม่ต่างจาก Project Zomboid เขาก็ใช้ความเชื่อของเขาพัฒนาออกมาได้นะ แม้ว่า EA จะทำลายแฟรนไชส์นี้ไปใน The Sims 4 ก็ตาม แต่ว่าสำหรับผมแล้วว่า The Sims 1 เป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องดีที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างมา แล้วก็มีความรู้สึกว่าจะไม่มีอีก ให้ผมเล่าให้คุณฟังว่าทำไม แล้วคนสร้างโคตรฉลาดเลย จงใจให้เป็นเช่นนั้น นี่จะเป็นเนื้อเรื่อง The Sims 1 ที่เล่าโดย Ambiguous Amphibian มีชื่อว่า The Sims 1 Version American Trademark นั่นก็คือความฝันอเมริกันที่เราถูกหลอกให้เราอิจฉาเขานะ คนที่เขาเล่น Project Zomboid เนี่ย เขาจะเล่น The Sims Challenge ก็คือจะเริ่มที่0ดอลลาร์ไปไถดินอะไรให้หมดเลย แล้วก็เริ่มจากไม่มีอะไรเลย เริ่มจากศูนย์ แล้วพยายามต่อสู้เพื่อไปให้ถึงความฝันอเมริกันที่ทุกคนถวิลหา
Ever since I first played it as a kid, I always thought The Sims implicitly laid out the plans for living a successful life, the American dream. Even if you start out penniless, you can work your way up through the ranks, making money, raising a family, and handing off a legacy to the next generation for a brighter future. Through effort, grit, and a frugal mindset, you can build something to give your descendants the foundation to thrive. It always seemed funny, though, that way Maxis designed the game. Slowly, when you rise from poverty to wealth, your possessions start to eat up more of your time and energy. Suddenly, everything starts breaking down, and now you can't even afford to keep up with your own raised standard of living. Decadence, temptation, and luxury. It harps on a set of existential dilemmas. Can we truly make progress from one generation to the next? And will we ever be content? Or will the natural human inclination to desire more and be agitated eventually devour us before we ever reach our moving goalpost? So I embarked today on a new adventure to explore some of these questions.
เขาเริ่มจากเปิดหนังสือพิมพ์แล้วก็รับงานใดๆก็ตามที่มีให้เขานะ แล้วก็ไปทำงานโดยที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเงินไม่มีอะไรสักอย่างเดียว เขาบอกว่ามันไม่มีอะไรเทียบเท่ากับความตื่นเต้นที่คุณเริ่มจากไม่มีอะไรเลย แล้วคุณเริ่มมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
Free 500
เขาซื้อเครื่องปิ้งบาร์บีคิวเพื่อจะทำอาหารกิน
purchasing
เวลาที่เหลือนั้นเขาก็ ทำความสะอาดปัสสาวะแมวหน้าบ้านของเขานะ แล้วเขาก็ซื้อป้ายห้ามสัตว์เพ่นพ่านเข้ามา เขานอนที่พื้น เขาร้องไห้ที่เขาฉี่ราดกางเกง นั่นแหละ upward mobility การเคลื่อนขึ้นของฐานะชนชั้น เขาก็เฝ้าพูดว่าเราจะต้องเก็บออมมากกว่าใช้จ่าย เขาซื้อเก้าอี้เอนได้เพื่อเขาจะไม่ต้องหลับตานอนบนพื้นอีก
Recliners.
เขาซื้อที่อาบน้ำ เขายังคงนอนหลับท่ามกลางดวงดาว ทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นด้วยการซื้อทีวีขาวดำเล็กๆ เครื่องนี้ นอนบนพื้น ขี้เยี่ยวราดอยู่บนพื้นนั่นแหละ อาหาร ย่างเบอร์เกอร์ ความสนุกสนานจากทีวีขาวดำเล็กๆ แล้วก็ได้ความสะดวกสบายด้วยจากเก้าอี้นี้ แต่เขายังรู้สึกโดดเดี่ยว ลำพัง เศร้าเหงา เขาก็เลยไปที่downtown เพื่อจะไปหาซื้อสัตว์เลี้ยงมา เขายังคงกัดฟันต่อสู้เพื่อความฝัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เขา เริ่มมีเงินพอที่จะซื้อเตียงนอน
Send me money.
มีเฟอร์นิเจอร์มากขึ้น ขนาดที่ว่าสร้างผนังล้อมรอบเป็นบ้านได้แล้ว
It was
คุณอาจจะดูบ้านหลังนี้แล้วคิดอยู่ในใจคุณว่าไอ้บ้านหลังนี้มันขยะนี่หว่า เช่นนั้นแล้วเขาขอตอบว่ามันเป็นขยะเชี่ยๆของเขา การที่เขามีสิ่งของน้อยมากนั้นทำให้เขารู้สึกขอบคุณทุกอย่างที่เขาได้ โดยเฉพาะของเล็กน้อยที่ทำให้ชีวิตของเขานั้นสะดวกสบายขึ้น เขามีสุขาแล้วนะ เขามีโต๊ะแล้วนะ เขาสามารถนั่งกินอาหารได้แล้ว และด้วยทุกอย่างที่ดีขึ้นทำให้เขามีอารมณ์ดีขึ้น จนเขาสามารถหางานที่ดีกว่าได้
Trudeau on the
เขามีวอลเปเปอร์มีพื้นในบ้านแล้ว ขนาดที่ว่ามีคอมแล้วนะ อันนี้คือรวยกว่าครอบครัวผมแล้วนะ เพราะว่า The Sims 2 ผมยังเล่นไม่ได้เลยอะคอมมือ2 เขาหางานที่ดีกว่า จนเขาพบกับงานที่มีรายได้ดีมากๆ
military.
พอมีเวลาว่างเขาก็เริ่มวาดผลงานศิลปะได้รายได้เล็กน้อย เขาเพียรพยายามเป็นพนักงานแบบอย่างที่บริษัทต้องการ พยายามในทุกวันเพื่อจะไปให้ถึงแบบอย่างตัวเขาเองที่สมบูรณ์แบบ ก็ไม่รู้ว่าจะมีวันไหนที่เขาไปถึงได้ และแม้ว่าสิ่งของของเขามีน้อยนิด แต่เขาทำให้มันเป็นที่อยู่อาศัยที่น่าอยู่ เขาแกะสลักตุ๊กตาโนมแล้วนะ แล้วที่สวนหน้าบ้านก็ซื้อฟลามิงโกมาประดับตกแต่งด้วย
Yet attract
ด้วยการวางแผนเก็บออมที่ดี มัธยัสถ์มีวินัยตัวเอง ฝึกฝนตัวเองสม่ำเสมอ เขาได้รับการเลื่อนยศ พูดตอนนี้ก็คือเขามีชีวิตที่ดีนะ เป็นโสด หน้าที่การงานดี มีเงินมากพอ แล้วก็ไม่มีความสัมพันธ์แย่ๆอะไรที่จะทำให้ชีวิตเขายุ่งเหยิง
An old
มันก็คือความฝันอเมริกันที่เขาถูกเพลี่ยมสอนนะ การก้าวขึ้นสู่ฐานะที่ดีกว่า ถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกลำพังก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ถามตัวเองว่าเราจะต้องก้าวไปถึงไหนกัน ถ้าเกิดว่าเขายังอยู่ลำพัง แล้วตุ๊กตานมพวกนี้จะทำมาเพื่ออะไรกัน น้ำพุ 6,000 ดอลลาร์เนี้ยมันจะมีไว้ประดับไปทำไมกัน เขาพยายามค้นหาคำตอบ ความฝันอเมริกันคืออะไร ถ้าพูดง่ายๆก็คือมันคือการทำงานให้ได้เงินมากขึ้น บริโภค ซื้อของให้เรามีของกินของใช้มากขึ้นเพื่อจะได้มีทรัพย์สมบัติส่งทอดต่อไปให้ลูกหลานของเราได้
Own more money.
เราจำเป็นที่ต้องทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น เพื่อลูกหลานของเราจะชีวิตดีขึ้น เขาก็เลยเริ่มสร้างบ้านที่ใหญ่ขึ้น แม้ว่าเขายังมีเงินไม่พอที่จะซื้อเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่จะตกแต่งบ้านนั้นก็ตาม แต่เช่นนั้นแล้วอ่ะเขาก็จำเป็นที่ต้องหางานที่ดีกว่าทำให้เขาแทบไม่มีเวลาในการฝึกฝนทักษะของเขา
Since which is
หรือว่าการสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นรอบๆตัวเขา และนั่นก็คือความคาดหวังในการงานของเขาจำเป็นต้องมีเพื่อนมากกว่า เพื่อเขาจะได้มีเงินที่มากกว่า เขาซื้อ
I bought a hot tub.
hot tub เพื่อที่เขาจะพยายามสร้างไมตรีกับคนอื่นได้ง่ายๆในการแช่น้ำร้อน แล้วก็จัดงานปาร์ตี้ที่บ้านด้วย แต่เขาไม่มีเวลาจะเข้าไปใน hot tub ไม่มีเวลาที่จะร่วมปาร์ตี้ในงานปาร์ตี้ของเขาเอง แต่ถึงแม้ว่าเขามีเวลาที่จะลง hot tub อุปนิสัยของเขานั้นน่ะ <laughs> เขาเก่งในเรื่องการฝึกฝนทักษะของตัวเอง การหาเงิน แต่ไม่ใช่การเข้าสังคม เหมือนกับว่าไม่มีใครอยากจะเป็นเพื่อนของเขาเลย แม้ว่าจะในบ่อน้ำร้อนของเขาเอง เขาจำเป็นต้องใช้เงินในการไปพักร้อน เพื่อที่จะพยายามรักษาความสัมพันธ์ฉันมิตรของคนรอบๆตัวเขา เขาฝึกฝนตัวเองไปจนถึงขั้นสูงสุดของหน้าที่การงานของเขา เป็นงานที่มีรายได้มากที่สุดในเกม แต่เขาไม่มีเวลาที่จะรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนๆของเขาเลย
Career path to the ultimate
ขณะที่ว่าเขาจำเป็นที่ต้องออกงานมา และพยายามที่จะเริ่มความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนี้ แต่มันก็ไม่ใช่งานง่ายๆ เพราะว่าเขาเคยมีเวลาที่ไหนในการเข้าสังคม ด้วยจำเป็นต้องโฟกัสทุกอย่างไปที่หน้าที่การงาน เขามีอายุมากขึ้น เขาเหนื่อยหน่าย เขาชรา เขาหงุดหงิดเกรี้ยวโกรธ เขาจำเป็นต้องทดแทนสิ่งที่ขาดหายไปด้วยการซื้อบ้านใหม่ ซื้อสิ่งของแพงๆมากมาย
and look furniture set, screen,
ขณะที่ว่าต้องซื้อตะเกียงจีนี่เพื่อขอพรให้ผู้หญิงคนนี้ตกหลุมรักเขา
swap.
เขาต้องซื้อแหวนเพชรราคาแพงเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนี้ เขาขอผู้หญิงคนนี้แต่งงานหลายครั้ง แต่ว่าหล่อนก็ปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ว่าหิวโซเกินไป แต่เขาก็ยังมุมานะพยายาม จนหลังจากนั้น 5 ครั้ง หล่อนก็ตอบตกลง เขาดีใจจนเยี่ยวราดกางเกง ว่าเขาดีใจมากขนาดนี้ เขายอมสละหน้าที่การงานทุกอย่าง ซื้อของขวัญแพงขนาดนั้นจนเงินในบัญชีของเขาร่อยหรอ แต่ว่ามันจะต้องคุ้ม ค่าใช่ไหม
Career was falling apart last
ใช่ไหมคนเขาบอกแบบนี้กันอะ แต่มันไม่เลยอะ เพราะว่าอุปนิสัยของเขาอะมันไม่ได้ทำให้ชีวิตสมรสมันคุ้มค่า เขาต้องพยายามใช้เงินของเขาในการรักษาความสัมพันธ์นี้
every interaction and I
ซื้อแหวนเพชร ซื้อของแพงๆให้ผู้หญิงของเขา ด้วยหวังว่าทั้งสองคนจะสามารถเติมไฟรักนี้ให้มันยังคงไหม้อยู่ได้
bankrupt.
ถ้ามันไม่ work แบบนี้ มันต้องมีลูกไหม ต้องมีอะไรอยู่ระหว่างกลางคนสองคนนี้ มันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นต่อสู้เพื่ออะไรที่ไม่ใช่ของตัวเราเอง แต่มันก็ไม่ work อะเพราะว่าการเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งอะมันไม่ใช่งานที่ง่ายอะ แล้วเขาก็ ไม่สามารถเติมเต็มความ
Constant attention I was incapable of meeting.
ต้องการของเด็กทารกคนนี้ได้ จนทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องมารับเอาตัวลูกของเขาไป สุดท้ายแล้วเขาไม่เหลืออะไร ไม่เหลือเงินในกระเป๋า ไม่เหลือความรัก ไม่เหลือหน้าที่การงาน ไม่เหลืออะไรเลย ถ้างั้นทุกอย่างที่เขาทำตามความฝันอเมริกันนี่มันไม่มีค่าอะไรเลยเหรอ ใช่ เขาขอตอบว่ามันไม่คุ้มค่า ไอ้คำเชยๆที่พวกเขาเฝ้าสอนกันว่าเราสามารถต่อสู้เพื่อเลื่อนขึ้นสู่ฐานะชนชั้นทางสังคมที่ดีขึ้น เขาเลยบอกว่าบางทีนะบางทีชีวิตที่ดีชีวิตคุ้มค่าที่เราจะใช้อะบางทีอาจจะไม่ใช่ชีวิตที่มีครอบครัว มีบ้านที่ล้อมด้วยรั้วสวยงาม มีการงานที่มั่นคง มีลูก 2.5 คน ถ้าเกิดมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วอะชีวิตที่ดีที่เขาตามหานั้นอะถ้าเกิดมันเป็นอะไรที่ถูกซ่อนอยู่ในอดีตกาลเวลานั้น ถ้าเกิดว่าเขาได้มีมันตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วล่ะ ถูกซ่อนอยู่ในตุ๊กตานมพวกนั้นที่สวนหน้าบ้านของเขา